สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมา แปลงแตงกวานะครับ ก็คือแตงกวาตรงนี้นะครับ ผมปลูก ลงดินนะครับ ไม่ได้ปลูกลงในกระถางนะครับ เป็นอีก ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราจะปลูกโดยตรงนะครับ ลง ในหลุมเลยนะครับ ก็ประมาณหลุมละ สองสาม ต้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยติด ลูกแล้วนะคุณผู้ชมดู นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะที่ผมเคยปลูกนะครับ เมื่อ อ่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือปลูก ลงดินนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการให้เขาเลื้อยตามดินนะครับ ไม่ได้ทำให้เขาขึ้นค้างนะครับ ก็ให้ผลผลิตดีนะครับคุณผู้ชมเก็บง่ายนะ แต่ ข้อเสียก็คือผลของเขาจะ โดนแมลงโดนอะไรกัดกินไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ เราไม่ได้เน้นขายนะครับคุณผู้ชมเราปลูกไว้กินเองนะครับ ก็คือปลูกปลูกแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่ไม่ได้ดูแลอะไรยุ่งยากนะคุณผู้ชมแค่ใส่ ปุ๋ยตรงนี้แล้วก็ รดน้ำหน่อยนะฮะก็สามารถให้ผลผลิตได้นะฮะ นี่นะครับ คุณผู้ชมดูนี่เขาจะเลื้อยไปแบบนี้นะฮะนี่ก็ ติดลูกครับ นี่ครับ นี่คุณผู้ชมดู เป็นแตงกวาพันธุ์เล็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่แตงล้านหรือแตงกวาพันธุ์ใหญ่นะครับ เป็นแตงกวาพันธุ์เล็กนะครับ ให้ผลผลิตดีนะครับคุณผู้ชมการปลูกแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูลูกที่ โตสักหน่อยนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ ดูว่า ขนาดลูกของแตงกวานะพันธุ์นี้จะ ใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับ บางหลุมอาจจะงอก ไม่ดีนะครับนี่ครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมเจอแล้วนะ เดี๋ยวผมเดินไป ให้คุณผู้ชมได้ ดูขนาดของลูกแตงกวานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมลูกของแตงกวาจะเป็นพันธุ์นี้นะ มันเป็นพันธุ์เดียวกันเลยนะครับที่ผมใช้ ขึ้นค้างนะครับ ก็คือแตงกวาที่ผมปลูกในกระถางก็พันธุ์นี้นะครับ นี่คุณผู้ชมดูลูกสวยนะครับ นี่สังเกตดูครับเขาจะ เลื้อยได้ดีมากนะครับ นี่พันธุ์นี้ไม่ขึ้นค้างนะครับผมไม่ได้ทำค้างให้นะครับ นี่ครับ ดินก็จะชุ่มๆหน่อยนะเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับตอนเช้าก็มีลมบ้างนะตอนนี้หนาวมากเลยนะครับแตงกวาเขาจะชอบอากาศเย็นนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นอากาศที่หนาวมากนะครับหรือเย็นเกินไปนะแตงกวาเขาจะใช้อาการเจริญเติบโตนะครับ นี่คุณผู้ชมดูเขาก็เริ่ม ทยอยติดลูกแล้วนะครับนี่แบบนี้ ลูกเขาจะ วางอยู่แบบนี้นะครับ เราก็มาเดินทยอยเก็บได้นะฮะ นี่ เนี่ยนะก็อยู่ได้อีกหลายวันนะครับก็คือเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ นี่นะครับเราปลูกแค่นี้ก็กินไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่มีพื้นที่นะครับอยากจะปลูกขายนะครับก็ลอง ปลูกดูนะครับ เป็นแตงกวาพันธุ์เล็กนะครับปลูกแบบเราไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับปลูกง่ายครับแตงกวาพวกนี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับไปให้เขาเลื้อยเป็นเราทำเป็น ห่างกันหน่อยนะครับก็คือหลุมละสามต้น ประมาณนี้นะครับ หยอดเมล็ดสัก สามสี่ เมล็ดนะครับ และเวลาตอนโตก็ให้เขาเหลือสัก สามต้น หรือไม่ก็ถ้าเขาไม่งอกก็เหลือประมาณสองต้นเนี่ยฮะโอเคประมาณนี้นะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชม นี่ นี่นะฮะ นู่นครับสวนนู่นเลยนะครับแต่ตรงนี้นะสวยนะครับตรงกลาง <laughs> เราปลูกแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากมายนะฮะ นี่ เดี๋ยวดูลูก ตรงนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชม เริ่มติดลูกนะครับไม่ไม่ใช้เวลาไม่นานนะก็คือประมาณสามสิบ เอ่อวันก็เริ่มเก็บได้แล้วนะครับ เขาจะเริ่มติดลูกตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับแตงกวานะฮะ พันธุ์นี้ นี่ ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมา ถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ ชมกันครับ แตงกวาอีก สวนหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกแบบลงดินนะครับ นี่ครับ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ